เรื่องจริง Night Life คุณผู้ชมครับกว่า 30 ปีที่การทำงานของพี่ยอดเนี่ยโลดแล่นอยู่บนความเป็นความตายครับซึ่งผ่านเหตุการณ์ที่เป็นข่าวใหญ่ในอดีตหลายๆเหตุการณ์ซึ่งคืนนี้ขออนุญาตให้พี่ยอดเนี่ยเล่าให้พวกเราฟังสั้นๆกันละกันนะครับปี 47 สึนามิ
สึนามิเนี่ยเป็นอีก งานอีกด้านหนึ่งซึ่งทีมพอเกิดเหตุทีมไปกันหมดเลยตอนแรกที่เราไม่สามารถติดต่อใครได้ในพื้นที่เกิดเหตุมีแต่ผู้สื่อข่าวเนี่ยโทรหาผมถามว่าพี่ยอด ได้ข่าวมีคลื่นยักษ์ถล่มมีคนตาย หลายๆคนไหมเขาบอกว่ามีคนตายเป็นร้อยผมไม่น่าเป็นร้อยนะน่าจะเป็นพันคือผมพูดเล่นผมนึกว่าเขาแหย่ผมก่อน พอเช้าวันนั้นมันเป็นคืนวันคริสต์มาสผมนึกว่าเขาเมาแล้วโทรมาคุยเล่นกับผม
คริสต์มาสใช่ครับพี่
แล้วนักข่าวคนนี้เราสนิทกันนะครับวางไปสักพักเดียวแล้วเราก็ผมก็เฮ้ย โทรไปถามพี่น้องกู้ภัยที่อยู่นั้นโทรเท่าไหร่ก็โทรไม่ได้
ครับ
พอเช็คได้เท่านั้นเองครับ ทุกคนแห่กันไปหมดเลยก็ ผมเนี่ยถูกตอนนั้นผมติดงานอยู่ก็เลยยังไม่ได้ลงไปก็ทำงานของเราให้เสร็จก่อนพอเขาไปกันหมดปั๊บในมูลนิธิไม่มีใครเลย
อืม
ท่านประธานก็เลยบอกว่าอยู่ก่อน เพราะว่าท่านประธานเนี่ยมองเห็นเลยว่าหลังจากนี้ถ้าไปกันหมดเดี๋ยวจะเกิดความวุ่นวายแน่ถ้าไปกันหมดเกลี้ยงเลยเนี่ยจะเรื่องลำบาก มันเรื่องจริงที่ผู้ใหญ่ท่านเป็นคนที่มองการไกลปกติทุกงานใหญ่เนี่ยผมเคยแต่ไปหน้างาน
ครับ
ไม่เคยรู้เลยว่าที่ตั้งเนี่ยสาหัสมากเลยถ้าไม่มีกำลังคนนะครับที่นู่นต้องการ โลง200ใบ ประสานงานมาที่นี่ ผมอยู่กัน4คนครับ4คนจริงๆคือ โหคนยกโลง200ใบครับ
ครับพี่
ประสานงานผมต้องขอกำลังจิตอาสาว่าใครก็ได้มาช่วยยกโลง200ใบเอาขึ้นรถเทรลเลอร์และส่งไปที่นู่นนะครับ
อืม
แล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนออก ข่าวไปว่า ในที่หน้างานต้องการเสื้อผ้าต้องการอะไรของบริจาค ล้นออกมาหน้า มูลนิธิร่วมกตัญญูที่หัวลำโพงอะครับพวกอาหารการกินข้าวของมันล้นจากมูลนิธิไม่มีที่เก็บอะครับล้นออกมาหน้าฟุตบาทยาวมา
อืม
ตั้งแต่หน้าวัดหัวลำโพงยาวมาจนถึงเลยมาเกือบถึงตรงข้ามกับอาคารจามจุรีครับ
โอ้โห
เราต้องบริหารจัดการส่งไป ที่หน้างานที่เกิดเหตุ4คนครับ
สี่คน โอ้โห
ก็เลยรู้ว่าโอ้โหสาหัสและเราก็โชคดีที่เราได้รับความช่วยเหลือ จากกองบิน6
อีกหนึ่งเคสดังมากพี่52ซันติก้าผับ
อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่อยู่ ในความสะเทือนใจนะครับวันนั้นเป็นวัน เขาดาวคืนนั้นก็เลย เราวางทุกครั้งที่เวลามีงานใหญ่เราก็จะวางรถพยาบาลวาง รถกู้ภัยไว้ตามสถานที่ที่
อืม
ณล่อแหลมอย่างนี้ก่อนหน้าปีหนึ่งก็คือคืนเขาดาวที่ หน้าเซ็นทรัลเวิลด์มีระเบิด มีเหตุระเบิด
ครับใช่พี่ใช่
เราก็เลยเน้นเอารถพยาบาลไปจอดเผื่อมีสถานการณ์ฉุกเฉินพอถึงเวลาเขาดาวพลุสวยมากนะครับ พลุสวยแล้วก็ไม่มีเหตุการณ์ร้ายใดๆเราดีใจมากเลยว่า ไม่ได้มีเหตุการณ์ใดๆที่เราคาดคิดพอพลุจบสัก10 นาทีได้ผมก็ออกมา ขับรถออกมาเพราะกลัวว่าเดี๋ยวออกพร้อมกันเดี๋ยวจะลำบากก็เลย ขับรถออกมาถนนสุขุมวิทสักพักหนึ่งมาถึงแถวสุขุมวิท24ได้
ครับ
ศูนย์วิทยุพระนครก็แจ้งว่าขณะนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ด้านเอกมัยใครอยู่ใกล้ไปตรวจสอบทีพอบอกว่าเอกมัยผมก็หันไปมองทางทิศเอกมัยเห็นท้องฟ้าสีแดงครับท้องฟ้าสีส้มๆแดงๆผมก็เลยบอกว่าเอ้ย
อืม อืมอืม
ตอบวิทยุเลยว่าผมอยู่ใกล้เดี๋ยวผมไปดูให้ผมก็เปิดไซเรนไปเลย ใช้เวลาไม่นานเลี้ยวเข้าเอกมัยพอใกล้ถึงซันติก้า มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินสวนออกมา
เยอะไหมพี่
เป็น10แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็มองไปสังเกตก็คือแต่ละคนเนี่ยหัวไหล่เป็นแผลเบิร์นนะครับ
อืม
ผมก็เฮ้ยเริ่มตกใจแล้วนะครับพอเข้าไปใกล้ซันติก้าก็คือผม จอดบนเอกมัยจอดบนถนนเอกมัย คือไม่อยากเลี้ยวซ้ายเข้าไปในลานซันติก้าเพื่ออำนวยความสะดวกให้รถดับเพลิงอะไรเข้าผมจอดรถตรงนี้แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเดินมา5 คน 4-5 คนนะครับ ผู้หญิงนะครับใส่สายเดี่ยวหัวไหล่เบิร์นผมบอกน้องน้องมานี่ก่อนเดี๋ยวพี่ทำแผลให้ก่อนกลุ่มนั้นบอกว่าพี่ไม่ต้องมาทำหนูหรอกไปดูข้างในเถอะหนักกว่าหนูอีกผมก็เลยตกใจแล้วทีนี้ก็เลยให้ลูกน้องเนี่ยเอากระเป๋ายาบอกทำแผลก่อนแล้วผมก็วิ่งรีบวิ่งเข้าไปข้างในพอเลี้ยวซ้ายเข้าไปข้างในก็เห็นอาคาร ไฟเริ่มลุกลามแล้วก็รายงานเป็นระยะเลย ตอนนั้นรถดับเพลิงยังไม่ถึง มีผมมีสายตรวจของสน.ทองหล่อ วิ่งหาประตูทางออกระหว่างผมวิ่งไปทางหน้าเนี่ย มีพนักงานเด็กเสิร์ฟวิ่งสวนออกมาคนหนึ่งหน้าดำปีเด้อพี่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยข้างในมี อีก 50-60 คน
อืม
ผมเฮ้ย ตกใจใหญ่เลยผมก็รีบออกไปตรงคือตรงนี้เป็นประตูทางออกที่เขาออกมาแต่เราพยายามเข้าแล้วเข้าไม่ได้มันร้อนและไฟลุกแรงมากก็เลยอ้อมมาอีกทางหนึ่งมาบอกพี่สายตรวจครับข้อมูลเนี่ยเขาบอกยังมีคนติดอยู่ตอนนี้รถดับเพลิงเริ่มถอยเข้ามาก็สายน้ำมาบอกพี่นี่ทางนี้ ทุบเอาหัวดับเพลิงทุบกระจกพอทุบกระจกปั๊บมันก็เป็นหน้าอาคารเลยมองเข้าไปข้างในผมเห็น เปลวไฟลุกแรงและคนเนี่ยอยู่ในเปลวไฟครับประเมินได้เลยว่าตายเป็น10 แล้วก็พอกระจกวันนั้นแตกมือโผล่มาตรงนี้ครับ
อืม
โผล่มาขอความช่วยเหลือครับเป็นเหมือนซอมบี้เลยครับ
อืม
ตกใจแล้วก็พยายามจะพี่สายตรวจทองหล่อมีนักพนักงานดับเพลิงแล้วก็ผมได้ช่วยจะดึงคนที่อยู่ใกล้ดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ออกเพราะว่าพวกนั้นหนีตายคือเบียดอัดเขาไว้ครับ
อืมอืมอืม
ต้องช่วยคนที่อยู่ไกลกว่าที่เหยียบเหยียบเหยียบคนอื่นขึ้นมาหนีตายครับหยิบส่งหยิบส่งหยิบส่ง ผมตั้งสติเหมือนกันนะครับพอเจอแบบนี้เราช็อก เราตั้งสติได้ ผมก็ช่วยออกมาคนหนึ่งเราวิ่งออกไปข้างนอก แล้วก็ไปที่รถ พอวิทยุมือถือพยายามเรียกแล้วส่งข้อมูลไม่ถึงก็วิ่งกลับไปที่รถไปบอกว่าขอกำลังสนับสนุนมีรถพยาบาลใกล้ที่ไหนตอนนี้ผมเห็นคนตายแล้วไม่ต่ำกว่า 10มีคนเจ็บไม่ต่ำกว่า
อืม
20-30 คนให้ขอรถพยาบาลมาแล้วก็อยากให้ศูนย์ร่วมกตัญญูโทรไปบอกโรงพยาบาลโดยรอบให้หน่อย
ครับ
ว่าเดี๋ยวเป็นอุบัติภัยหมู่นะกำลังจะมีเพราะว่าผมเชื่อว่าวันนั้นเนี่ย
อืม
ทุกคนน่าจะอยู่ ในห้วงเวลาของความสุข ถ้าเราไม่บอกให้เขาเตรียมความพร้อมนะผมว่าโกลาหลมันจะยิ่งโกลาหล
ครับผม
ศูนย์ร่วมกตัญญูก็ช่วยประสานงานไปที่ตามโรงพยาบาลต่างๆนะครับ
อืม
ให้เขาเตรียมความพร้อมเลยเดี๋ยวจะมีคนเจ็บคนไข้ไปเป็น หลายสิบนะครับหลักสิบโรงพยาบาลแต่โรงพยาบาลรับคนเจ็บแบบ เป็นไฟเบิร์นที่แบบ 100% เยอะแยะมากมาย วันนั้นก็มีคนตายตั้ง 60-70 คนนะครับแต่ละคนเนี่ยหลังจากเพลิงสงบผมก็ยังอยู่ช่วยอยู่ก็คือสะเทือนใจก็คือเป็นลักษณะคนที่ผมบอกครับ
ใช่พี่
ซ้อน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 กันตายเป็นแพเลยที่น่าเศร้าใจกว่านั้นก็คือเขาห่างจากประตูทางออกแค่ 2-3 เมตรเอง
เหรอ
คือประตูทางเข้ามันเป็นสันติก้านะประตูทางเข้าเป็นอย่างนี้นะครับพอเข้ามาปั๊บเลี้ยวมาหน่อยนึงก็จะเป็นเจอโถงข้างล่างเนี่ย
ครับพี่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
เขามาตายอยู่ตรงประตูตรงนั้นนะครับตรงนั้นเนี่ย 20-30 ศพแล้วก็ตรงกลางนั้นอีก 20-30
ที่เสียชีวิตเพราะเหยียบกันตายหรือว่าควันพี่
ในตรงนั้นตรงข้างในเนี่ยเป็นไฟคลอก
อืม
ตายแบบ ไม่เหลืออะไรเลยคือคลอกดำไม่รู้ว่าใครเป็นใคร แต่ทางข้างหน้าเนี่ยตรงประตูทางหน้าเนี่ยไม่ได้ถูกไฟเลยคือหน้าดำ รูจมูกมีแต่ควันเขม่าคือเขม่าควัน ตายเพราะขาดอากาศหายใจทั้งนั้น
อืม
20-30 คนที่อยู่ตรงหน้าประตูนี่คือไม่ได้โดนไฟเลย
ครับ
แต่ว่ามีอยู่ข้างในเนี่ยที่ 20-30 ศพเนี่ยคือถูกไฟคลอกทั้งตัว
ถามพี่หน่อยว่าสายอาชีพพี่อะครับพี่สัมผัสทั้งความเป็นความตายตลอดโดยความเชื่อส่วนตัวมี เราพกของศักดิ์สิทธิ์ไว้ไหมเพื่อปกป้องตัวเรา
ทุกคนของร่วมกตัญญูนะครับ อาสาสมัครทุกคนเลย ทุกปีที่มา หลังจากผ่านการอบรมก่อนได้รับบัตรประจำตัวเนี่ย
ครับ
จะต้องมา เข้าพิธีแช่งตัวเอง
อืม
หรือพิธีสาบานตนนะครับ
ครับ
ก็คือเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำมูลนิธิ มีอากงมีพ่อปู่เปี่ยมมีพ่อเสือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายองค์
อืม
ทุกคนจะต้องมายืนก่อนรับบัตรจากมือท่านประธานมูลนิธิทุกคนนะครับ จะต้องไปยืนหน้าศาลเรียงพร้อมกันแล้วก็กล่าวปฏิญาณพร้อมกันว่าข้าพเจ้านาย บอกชื่อตัวเอง
อืม
ขอสาบานว่า จะเข้ามาช่วยเหลือประชาชนด้วยใจบริสุทธิ์
ครับพี่
นะครับจะไม่ถือประโยชน์ส่วนตัวจะไม่หยิบฉวยทรัพย์สินจะไม่ถือโอกาสอะไรทั้งสิ้น ทำผิดสิ่งใดๆหากข้าพเจ้าทำผิดขอให้ตัวข้าพเจ้าและครอบครัวมีอันเป็นไป
อืม
นะครับแต่หากข้าพเจ้ามาช่วยด้วยใจบริสุทธิ์ขอให้ตัวข้าพเจ้าและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญผมว่าพิธีนี้เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์มาก สำหรับตัวผม คือ 1,000,000% กับครูบาอาจารย์ว่าผมเคยมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งเคยขึ้นไปช่วยคนถูกไฟดูดวันนั้นเงียบไม่มีอะไรเลย
อืม
เงียบมาครึ่งวันนะครับ
อืม
จนตอนบ่ายๆก็ได้รับแจ้งว่ามีคนถูกไฟดูดซอยสุขุมวิท56ผมก็ไปที่เกิดเหตุแล้วไปถึงก่อนเลย พอไปถึงภาพที่เห็นก็คือเป็นช่างทาสีเขาอยู่ข้างกำแพงตึกเป็นนั่งร้าน ประมาณตึก3ชั้นได้
ครับ
แขนเขาปักอยู่กับหัวน็อตอย่างเงี้ยห้อยลุ่งลิ่งเลยไฟดูดแบบ ไฟดูดจนเสื้อผ้าเขาลุ่งลิ่งแล้วนะครับร้องอวดโอยมีถังสีอยู่ใกล้ๆ ผมตะโกนบอกว่าพี่อย่าดิ้นเดี๋ยวผมมองแล้วคือหัวน็อตไปปักแขนเขาอย่างเงี้ยครับ
อืม
ถ้าเขาดิ้นผมกลัวว่าแผลก็ฉีกแล้วเด็กก็จะตกลงมา ก็รีบให้น้องประสานงานกับไฟฟ้า แต่ย้อนกลับไปนิดนึงคือก่อนหน้านี้สักประมาณเดือนถึง2เดือนผมไปเจอคนดมกาวถูกไฟดูดแบบนี้มาครั้งหนึ่งที่ซอยสีลมซอย9ครั้งนั้นผมก็ไปถึงก่อน
อืม
เด็กดมกาวเนี่ยอยู่บนเสา ถูกไฟดูดสะบัดป้าบป้าบอยู่ผมก็ประสานงาน กับการไฟฟ้าอยู่กำลังบอกซอยบอกสะซอยเข้าอะไรอย่างเงี้ยกำลังประสานงานกันอยู่ก็เสียงคน กรี๊ดแบบดังลั่นผมชะเง้อไปมองเห็นกระตาเลยคือไฟมันสะบัดปุ้มไอเด็กดมกาวนั้น ตกลงมาแบบตกมาที่พื้นปักผมว่า ยกเลิกก่อนผมเด็กตกลงมาแล้วผมก็วิ่งเข้าไปช่วยปฐมพยาบาล
อืม
เอาขึ้นรถผมจากสีลมซอย9ไปโรงพยาบาลเลิศศิลป์นิดเดียวเอง
ครับ
ไปอยู่ที่โรงพยาบาลได้แป๊บเดียวเด็กก็ตาย
อืม
ผมก็เลยคิดในใจว่าเคสเนี้ย ผมจะไม่ให้เขาตกลงมาแบบนั้น และผมมองผมจินตนาการไปว่า ทุกรายที่เราไปช่วยคนที่ประสบภัยเนี่ยถ้าบุคคลคนนั้นเป็นหัวหน้าครอบครัว บุคคลคนนั้น ถ้าเขาสูญเสียหรืออะไรไปมันผมว่ามันเป็นโดมิโนชีวิต
อืม
ผมก็เลยคิดว่าให้ลูกน้อง ประสานงานการไฟฟ้าไปผมก็ เอาผ้าดิบปีนขึ้นไปเลยผมรู้ว่าไฟยังไม่ได้ตัดนะครับ เราจะไม่ไปแตะต้องตัวเขาคือมาตรฐานของกู้ภัยเนี่ยอะไรก็ตามถ้าอันตรายเนี่ยเขาจะไม่ทำกัน
อืม
แต่ผมคิดในใจว่าผมจะไม่ให้เขาตกลงมา
อืม
ผมก็เอาผ้าดิบขึ้นไปผูกหัวเข่าเขาไว้ ผูกเขาไว้2เส้นแล้วผมก็ผูกกับเสานั่งร้านผูกได้ไม่เป็นอะไรเลย
อืมอืม
พอผูกก็ได้ผมดีใจว่าอย่างน้อยเขาไม่ตกลงไปข้างล่างแล้วผมก็ปีนลงมาอีกหน่อยตะโกนถามข้างล่างว่าประสานการไฟฟ้าได้ยังบอกได้แล้วพี่กำลังมา ผมก็ระหว่างรอบอกส่งเชือกมาให้ผมอีกเส้นหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวผมจะขึ้นไปมัดเขาทีนี้ผมจะมัดเอวให้มั่นคงอีกหน่อย เพื่อเวลาแบบเขาจะได้ไม่วึบลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอขึ้นปีนขึ้นไปผมก็
อืม
ทำผดิบ เฟี้ยงไปอย่างเงี้ยครับ พอเฟี้ยงไปทีแรกไม่เป็นไรพอทีที่2ที่3เนี่ย ฟึบปั๊บดูดผมกับเขาเลย
อ้าว พี่ยอดโดน
ทีนี้ใช่ครับไฟดูดแบบ ผมร้องลั่นเลย อ๋อร้องแบบ มันเหมือน ไฟแรงสูงครับ
ครับพี่
ดูดเราจนเราแบบขยับตัวอะไรไม่ได้เลยน้ำตาผมไหลเลย ผมนึกถึงพ่อถึงแม่เลยนะครับว่า
อืม
เราพลาดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวไฟนั่นเนี่ยเราไม่มี safety อะไรติดตัวสักเส้นเดียวเลย จินตนาการไปเลยว่าเดี๋ยวตกลงไปเมื่อกี้เราขึ้นมาข้างล่างมีเหล็กแหลมด้วยนี่หว่า เดี๋ยวตกลงไปกูต้องโดนเหล็กเสียบแน่ๆเลยอะไรเงี้ยร้องไห้เลย พอหลังจากนึกถึงพ่อถึงแม่เสร็จผมก็นึกถึงครูบาอาจารย์เลยของร่วมกตัญญูก่อนที่ผมจำติดตาผมบอกว่าสำหรับตัวผมคือ 1,000,000% ก็คือ ก่อนที่ผมจะหมดสติเนี่ยผมเห็นปูเปี่ยมลอยมาจากฟ้า พ่อปูเปี่ยมลอยมาเคี้ยวหมากปากแดงเลยเอาผ้ากำม้า สะบัดใส่สายไฟอย่างเงี้ย เหมือนกับเหมือนเราฝันหรือเปล่าหรือเราจินตนาการอะไรหรือเปล่าแต่ว่าผมเห็นกระตาผมถึงได้บอกว่าสำหรับปูเปี่ยมเนี่ยอยู่กับคอผมตลอดเวลาคือ ปูเปี่ยมสะบัดผ้ากำม้าใส่ปั๊บมันระเบิดบึ้มแล้วผม ไม่ตกลงไปข้างล่าง
อืม
ผมไปค้างอยู่แผ่นปูนที่ยื่นออกมาใต้หน้าต่างแผ่นปูนประมาณนี้ครับ ผมไปนอนอยู่ตรงนั้นนะครับไม่ตกลงไปผมดีใจมากเลยผมยกมือพยายามจะยกมือไหว้ขอบคุณปู่ยกไม่ได้ครับขอบคุณพ่อปู่มากเลยมาช่วยลูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือหมดแรงครับ หมดแรงไม่มีแรงเลย แต่ได้ยินทุกสิ่งทุกอย่างครับข้างล่างเนี่ยแจ้งวิทยุผมนอนนิ่งอยู่ข้างล่างแจ้งวิทยุไปที่ศูนย์ว่าพระนคร 45ถูกไฟดูดเสียชีวิตอยู่ด้านบน
อ้าว
ผมบอกว่า กูยังไม่ตาย กูยังไม่ตายผมเถียงอยู่ครับกูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย ผมได้ยินเสียงแล้วก็มีเสียงผู้ใหญ่บอกว่าเดี๋ยวการไฟฟ้ามาหรือยังถ้ามาแล้วเอาศพนคร45ลงมาผมเถียงใหญ่เลยกูยังไม่ตายผมยังไม่ตาย ก็นอนพักอยู่ตรงนั้น ระหว่างที่นอนสัก10 นาทีได้รถไฟฟ้ามาผมได้ยินครับแล้วก็เสียงเขามาตัดไฟอยู่ใกล้ๆผมครับเขาชูไม้ขึ้นมาสับ
อืม
ไอ้ฟิวใหญ่ๆนะครับผมได้ยินเสียงปั๊บผมก็
ครับ
ขอบคุณครับปู่ ช่วยลูกด้วยแต่ผมร้อนคอมาก สร้อยคอผม ทองมันกระตุกขาดหมดเลยครับ
อืม
กระตุกเป็นข้อๆแล้วเหรียญปู่อยู่มาหลุดอยู่ในเสื้อตรงนี้ร้อนมากเลยที่สุดเลยผมก็ขยับตัวจะยกมือไหว้ปู่ครับขยับมาได้ผมก็จับโอ้สร้อยขาดผมก็หยิบมาเป็นเส้นๆผมก็หยิบรวบรวมเหรียญปู่ ผมก็หยิบใส่กระเป๋า บอกปู่ครับขอบคุณมากช่วยผมแล้วผมขอพลังเถอะผมอยากช่วยคนนี้ลงไป
อืม
ข้างล่างเนี่ยเตรียมอุปกรณ์เขาแต่งตัวเตรียมอุปกรณ์จะปีนขึ้นมาแต่ผมเนี่ยลุกขึ้นมาเองได้
อืม
ผมก็แค่ผมออกจากตรงนี้ก็ไปถึงตัวเขาแหละ
ครับ
แต่ข้างล่างจะเตรียมขึ้นมาก็ไม่ต้องขึ้นแล้วผมก็ปีนขึ้นไปหาเขาผมก็ไปล็อกเอวเขาแล้วก็เอาแขนเขาออกจากหัวน็อตนั้น
อืม
ค่อยๆไต่ลงไปเนี่ยเสื้อสีเหลืองผมมีแต่เลือดเขาทั้งนั้นเลยแต่ตัวผมมีแผลแค่คอไหม้อย่างเดียวนะครับไม่ได้มีเลือดอื่นแต่พอลงไปข้างล่างทุกคนตกใจครับตอนที่ผมลุก
ครับ
ทุกคนตกใจแล้วก็เตรียมขึ้นมาแต่พอผมลงไปถึงข้างล่างปั๊บทุกคนดึงแบบ ดึงทั้งผมทั้งเขาเข้าไปอยู่ในรถคันเดียวกัน
อืม
แล้วก็เอาไปโรงพยาบาล
ครับ
ผมเห็นภาพ คุณลุงคนนั้นนะนอนอยู่อย่างเนี้ยอ๋อควันออกปากเหม็นไหมผมก็ไม่มีแรงผมก็มือจับเขาบอกคุณลุงครับ แข็งใจนะสู้นะผมช่วยลุงสุดความสามารถแล้ว ลุงแข็งใจนะผมพูดได้แค่นั้นพอไปถึงโรงพยาบาลผมก็สลบไม่รู้เรื่องหลับไม่รู้เรื่องเลยคือฟื้นอีกทีก็คือตอนอยู่ที่ห้องพักของโรงพยาบาล
ครับ
คุณหมอคุณพยาบาลมาดูอาการมาอะไรผมตอนค่ำอะครับ ผมก็เลยถามเขาว่า แล้วคนที่ผมช่วยมาเป็นยังไงบ้างครับเขาบอกเพิ่งจะตายไปเมื่อกี้เอง
เออ เขาเป็นไงครับ อ้าวตาย
ผมน้ำตาไหลเองนะครับนะน้ำตาไหลเองว่า นี่ก็คือ สิ่งหนึ่งคือครูบาอาจารย์มีอยู่ 1,000,000%
ครับผม
ผมเล่าเรื่องนี้ให้น้องๆรุ่นหลังฟังทุกคนทุกครั้งที่มีโอกาสครับ
ครับแล้วตอนนี้ห้อยอยู่
อยู่กับคอผมตลอดเวลาครับ
ขอดูได้ไหมครับให้ทางบ้านดูหน่อยครับ
เดี๋ยวนี้เลย
พี่ยอด คุณผู้ชมครับเราพูดถึงเหตุการณ์ใหญ่ๆหนักๆไปแล้วนะพี่ยอดนะเวลาพี่ต้องมาสัมผัสความน่ากลัวความหวาดเสียวความสยองความดราม่าอย่างเงี้ยตอนแรกๆอะพี่จัดการกับความกลัวยังไง
จำได้ว่าวันแรกที่เข้ามาเป็นพนักงานนะครับเป็นอาสาเนี่ยเราก็ได้ช่วยอยู่แล้วแต่ว่าพอ เป็นพนักงานเป็นหน้าที่ของเราจริงๆจังๆแล้วเนี่ย มันมีความ รับผิดชอบแล้วทีนี้ผมจำได้ว่าเคสที่เราจัดการกับ ตัวเราเองก็คือตั้งสติครับ ไปถึงที่เกิดเหตุ เด็กผู้หญิงขับมอเตอร์ไซค์สวนกับรถกระบะแล้วก็ถูกเหล็กอะไรของรถนะครับเสียบเข้าน่องเนี่ยครับน่องเปิดออกมาแบบนี้ และเด็กผู้หญิงนุ่งเกงขาสั้นนะครับเขาก็นั่งพับเพียบร้องลั่นเลยทุกครั้งที่หันมาเห็นแผลเขาร้องนี่ยังทำให้เรายิ่ง ใจเรายิ่งแต่ว่า ไปถึงเรา ต้องควบคุมตัวเองบอกเหมือนกลายเป็นเรามาช่วยเขาครับเราจะเป็นเราขาอ่อนนะครับจริงๆเราขาอ่อนไปด้วยกับบาดแผลนั้นแต่ว่าเราบอกน้อง
ครับ
อย่าดูแผลตัวเอง เราให้เขาหันไปทางอื่นแล้วเราก็จับก้อนเนื้อมาปิดแล้วเราก็ พันห้ามเลือดให้เขาโดยเหมือนเราต้องทำเป็นแข็งใจซึ่งจริงๆขาเราก็อ่อน
เหรอ
เจอแบบนี้เข้าไปเจอบาดแผลที่มันสำหรับ คนตายเนี่ยผมว่าเขาไม่มีความเจ็บปวดเราจะไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพอเจอผู้ได้รับบาดเจ็บที่มีบาดแผลโอเพนหรือเป็นแผลใหญ่ขาหักที่แบบกระดูกเสียบมาเนี่ยดึงเขาแล้วเขาร้องโอดโอยนะแล้วบอกพี่จะเจ็บหน่อยนะ ตอนที่เราจะดามเนี่ยพี่จะเจ็บครั้งหนึ่งนะกัดฟันแล้วเราก็ ดึงขามาให้ตึงแล้วก็จัดกระดูกจากที่มันผิดอย่างเงี้ยเราก็ดึงให้เขาเจ็บทรมานครั้งอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พอเราดามให้เขาเขาจะไม่เขาจะความเจ็บปวดจะน้อยลง
ครับพี่คือสุดท้ายเราก็ต้องกัดฟัน
ใช่ครับ
เราโชว์ความอ่อนไหวไม่ได้เลย
ไม่ได้ครับ
เขาก็ต้องคิดเราคือซูเปอร์ฮีโร่แล้วมาถึงโอ้
เขา
นี่
คาดหวังว่าคนที่ไปช่วยเขาคนแรกเนี่ยเขาคิดว่า คนนั้นคือคนที่เป็นเหมือนคนมาช่วยเขา
พี่ยอดมีเคสไหนที่มันเขาเรียกว่ากระทบกระเทือนจิตใจทำให้เราทำใจลำบากบ้างไหม
มีเยอะยกเหตุการณ์หนึ่งซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ธรรมดามากเป็นอุบัติเหตุธรรมดาเองมีครอบครัวหนึ่งเพิ่งจะโชคดีอะไรไม่รู้คุณน้าผู้หญิงเนี่ยซื้อรถออกใหม่ป้ายแดงมา ก็พาลูกตัวเองไปเที่ยวรวมถึงหลานเล็กๆที่ขวบหนึ่งแล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุเพราะรถป้ายแดงยังไม่ชำนาญทาง พลิกคว่ำหลายตลบแล้วก็ตกไปข้างทางพี่ผู้หญิงคนนั้นรอดลูกเขารอดแต่หลานขวบกว่าเนี่ย ถูกหลังคารถทับหัวแบนเลย เสียชีวิตครับเราประสานงานเราเก็บศพมาที่โรงพัก
เสียชีวิต
เขาติดต่อแม่ของน้องคนนี้มาซึ่งเป็นพี่สาวของ
อืม
ผมจินตนาการไว้แล้วว่าเดี๋ยวไม่อยากให้เขาดูเลย เราเองเรายังเห็นไม่เราเห็นยังสะเทือนใจว่าเด็กผู้หญิงกระโปรงสวยๆแล้วหัวแบบหน้าแบบหัวแบนอย่างเงี้ยผมก็พยายามพันไว้แล้วก็บอกพยายามกันว่าให้ดูห่างๆอะไรเงี้ยแต่เขามาถึงลงรถมาได้ก็ สะเทือนใจหมดเลยเรารู้แล้วว่าหัวอกคนของคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยตั้งแต่รับโทรศัพท์เลยว่าเกิดอุบัติเหตุนะหัวใจเขาตกอยู่ที่ตะตุ่มแล้วนะครับพอมาถึงผม บอกว่าให้ทีมงานว่าไม่ต้องพยายามกันนะอย่าให้เขาดูแต่เขาก็แทรกเข้ามาผมก็เลยเข้าไปใกล้ๆเลยพยายามเอามือป้องเขาเขาขออุ้มเอาเราให้อุ้มพออุ้มปั๊บผมเอามือกันไม่ให้เขาดูหน้าครับแต่คนเป็นแม่ครับเปิดเรากันไม่ให้เขาเปิดจนได้พอเปิดมาเห็นเขาร้องแบบกรี๊ดแบบสุดความไอ้นี่แล้วก็หงายหลังไปเลยครับคือต้องเอาส่งโรงพยาบาลเลย เป็นภาพติดตา คือสะเทือนใจคือดราม่ามาก น้ำตาตกในบีบหัวใจและทุกครั้งที่เวลาศพสยองเนี่ยผมกลับมีความรู้สึกว่า ผมเฉยๆกับศพสยองแต่ผมกลับมีความสะเทือนใจกับ ภาพที่คุณพ่อคุณแม่มาเพราะผมมีความรู้สึกว่าตั้งแต่วินาทีแรกที่เขารับโทรศัพท์เลย ว่าบุคคลนั้นเป็นที่รักในครอบครัวเกิดเหตุอะไรครับ
อุบัติเหตุครับพี่แล้วเวลาคนส่วนใหญ่เอาคนในเมืองอย่างในกรุงเทพอย่างเงี้ยเขาชอบคิดว่ารถกู้ภัยอ่ะเปิดไซเรนและขับเร็วอันตราย พี่อยากจะบอกอะไรกับเขา
ครับต้องกราบขออภัยผู้ใช้ทางนะครับถ้าทุกคนเข้าใจนะครับในมุมของคนที่พบเห็นเราที่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่อะไรนะครับ จะบอกว่าพวกมึงจะรีบไปตายกันเหรอแต่ในมุมของคนที่เกิดเหตุเนี่ยเรามาใน5นาทีเขายังบอกว่าทำไมมาช้าจังทำไมมาช้าจังนะครับแต่สำคัญกว่านั้นก็คือเมื่อได้รับแจ้งเหตุทุกครั้งเนี่ย
จริงพี่
ถ้ามีข้อมูลบอกว่ามีคนหมดสติ อันเนี้ย กู้ภัยที่อยู่ใกล้ที่สุดจะใช้ความเร็วที่สุดเดินทางไปให้ถึงเพราะว่าร่างกายมนุษย์เราเมื่อหัวใจหยุดทำงานนะครับหมดสติคือหยุดทำงานมันจะหยุดส่งเลือดและออกซิเจนขึ้นไปเลี้ยงสมอง ที่เราต้อง ให้อาสาสมัครประเมินว่าหยุดหายใจใช่ไหมหยุดหายใจให้ CPR ไม่จำเป็นจะต้องเป็นกู้ภัยนะครับประชาชนทั่วไปถ้าเรียนรู้เรื่อง เห็นคนหยุดหายใจแล้วเรานวดหัวใจเหมือนนวดทำให้เหมือนหัวใจทำงานนะครับให้หัวใจบีบเพื่อจะส่งเลือดขึ้นไปเลี้ยงสมอง เพราะว่ามนุษย์เรามันขาดเลือดกับออกซิเจนไปเลี้ยงสมองได้ไม่เกิน4นาทีแค่นั้นเองนั่นคือ4นาทีทองของ ที่เกิดเหตุ
อืม
ถ้าเขาหยุดหายใจไปไม่เกิน4 นาทีเนี่ยเราสามารถ ภาษาชาวบ้านหยุดหายใจก็คือตาย
ครับ
แต่พวกเราเนี่ยสามารถไปกู้ชีพคือไปกู้ให้เขาฟื้นจากการตายกลับขึ้นมาได้ ภายใน5 นาทีที่เราต้องรีบไปในที่เกิดเหตุก็คือเราคำนึงถึง 4-5 นาทีทอง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นต้องกราบขออภัยผู้ใช้ทางมีอยู่สิ่งหนึ่งที่เราอยากกราบวิงวอนว่าทุกท่าน ให้ทางรถฉุกเฉินให้ทางรถกู้ภัยเนี่ยให้ทางรถฉุกเฉินคือทุกท่านร่วมให้ชีวิตด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อเจอรถฉุกเฉิน ท่าน เปิดสัญญาณไฟก็ได้ตีซ้ายเดี๋ยวเราแซงขวาไปเอง
ครับผม
นะครับหรือส่งสัญญาณว่าท่านจะชิดขวาก็ได้เดี๋ยวเราจะแซงซ้ายขึ้นไปเอง
อืม
นะครับเราต้องกราบขออภัยบางครั้ง เราไปกันเร็วๆเนี่ยคือใช่ครับแต่เราจะคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเรา เราขับเร็วคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเราและผู้ร่วมทางทุกครั้ง
อืม
ทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นการขับไปปาดใครหรืออะไรก็ตามพวกเราขอกราบ ขออภัยนะครับกราบเท้าขออภัยด้วยก็ได้แต่ว่าอยากจะบอกว่าพวกเราเร็วเพราะเราก็รักตัวเราแต่ว่า
อืม ครับ
เราคำนึงถึงชีวิตที่รอการช่วยเหลืออยู่
คุณผู้ชมครับเรื่องราวของกู้ภัยขวัญใจมหาชนพี่ยอดนคร45เนี่ยยังไม่หมดเพียงแค่นี้ช่วงหน้ามาคุยกับพี่ยอดกันต่อ และช่วงนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปสุนทรีกับเจ้าของเพลงฮิตติดชาร์ตอย่างเจมส์อาร์เธอร์ครับนี่คือศิลปินเจ้าของเพลงฮิตมากมายอย่างเช่น Say You Won't Let Go บทเพลงนี้ทำให้เขาได้เป็น RIAA หรือว่า Recording Industry Association of America Diamond Single ครับซึ่งเป็นหนึ่งในศิลปินเพียง 99 ท่านนะในประวัติศาสตร์ของรางวัลนี้เช่นเดียวกับ Elton John และ Bruno Mars อีกด้วยเจมส์อาร์เธอร์ครับมีบทเพลงฮิตอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Impossible Can I Be Him Naked และ Rewrite the Stars ครับทั้งหมดเนี่ยขึ้นแท่นเป็น Certified Platinum และที่สำคัญนะครับแฟนๆชาวไทยเนี่ยเตรียมพบค่ำคืนที่เต็มไปด้วยเพลงฮิตของเขาในคอนเสิร์ต James Arthur Southeast Asia Tour 2023 Bangkok ครับพุธที่ 19 พฤศจิกายน ยูเนียนฮอลล์นะครับเปิดจำหน่ายบัตรตั้งแต่วันนี้ที่ Ticket Melon ความสนุกที่จะได้ร้องเพลงไปกับศิลปินระดับโลกรอคุณอยู่ครับ เรื่องจริง Night Life